รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-451-1199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-454-0099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร 0875005800
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกันเช่นเคยที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ และขณะนี้ดิฉันก็อยู่ภายในอุโบสถหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือค่ะ มาเชิญชวนคุณผู้ชมกราบสักการะขอพรหลวงพ่อโต และมาเชิญชวนคุณผู้ชมไปร่วมงานบุญทอดกฐินที่อุทยานการเรียนรู้ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงตำบลวังเพิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีค่ะ ซึ่งจัดให้มีวันนี้นะคะ พร้อมทั้งพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และเทศนาธรรมจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงาน และกิจการทั้งหลายทั้งปวงขอจงบังเกิดขึ้นและบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง 5 มาโดยตลอด วันนี้หลวงตาก็ได้มีโอกาสมาพบมาพูดคุยกับญาติโยมท่านสาธุชนอีกเช่นเดิมเหมือนเคยนะ และหลวงตาต้องขอโมทนาขอบคุณขอบใจญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่าน ที่ไม่ทอดทิ้งรายการคิดดีแลนด์นะฮะ ซึ่งออกอากาศทุกๆวันเสาร์ในเวลา 5:00 ถึง 5:30 เป็นประจำเสมอมา ญาติโยมท่านสาธุชน ช่วงนี้ เราก็ได้ทำบุญ ออกพรรษา นะ ออกพรรษาแล้วก็ ตักบาตรเทโวกันเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะฮะ แล้วออกพรรษาแล้วเราท่านทั้งหลายก็ได้ทำตามอย่างพระสงฆ์ ในวัดวารามต่างๆที่ท่านภาวนาซึ่งกันและกัน ให้ ขอความอนุเคราะห์หากผิดพลาดประการใดก็ชี้แนะ แนะนำตักเตือนได้โดยไม่ถือโทษโกรธเคืองโยมก็เช่นกัน ภาวนาซึ่งกันและกันออกพรรษาแล้วภาวนาซึ่งกันและกันว่า ให้สามีภรรยา ทุกท่านหรือครอบครัวเราทุกคน อะไรผิดพลาดพลั้งไปให้เรา ชี้แนะแนะนำตักเตือนโดยที่ไม่ถือโทษโกรธเคือง แล้วครอบครัวเราก็จะอยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขด้วยความผาสุกนะ เนี่ยงาน ออกพรรษาผ่านพ้นไปแล้วตักบาตรเทโวก็ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลวงตาต้องขอโมทนา ชื่นชมยินดีกับญาติโยมท่านสาธุชน ไม่ปล่อยให้วันเวลาล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์ มาสร้างเสริมเพิ่มเติมบุญบารมีมาสร้างคุณงามความดีมาสร้างบารมีกันตลอดกาลตลอดเวลานะมาตักบาตรเทโวตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง กัน แล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งในคราวครั้งนี้ หลวงตาก็จะนำเอาไป สงเคราะห์อนุเคราะห์ญาติโยมท่านสาธุชน ที่จังหวัดลพบุรีซึ่งกำลังประสบอุทกภัย น้ำท่วมประชาชนคนทั้งหลายตกระกำลำบากทุกข์ยากเดือดร้อน ก็ขออนุโมทนาให้โยมที่ทำบุญตักบาตรเทโวอนุโมทนาสาธุการก็จะเป็นบุญเป็นกุศลอีกส่วนหนึ่งนะฮะ โยมแล้วก็โยมรับชมรับฟังรายการวันเสาร์นี้แล้วช่วงเช้ามืด จบแล้ว อย่าลืมวันนี้เตรียมตัว เตรียมใจ ให้พร้อม มาที่วัดหัวกระบือ แล้วก็ร่วมเดินทางไป ทอดกฐินสามัคคีณอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียง ที่ตำบลวังเพลิง อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ในเช้าวันนี้นะฮะ วันนี้ก็เป็นวัน เสาร์นะฮะเช้าวันนี้ ญาติโยมทั้งสาธุชนที่จะร่วมเดินทางไปก็มาแต่เช้ามาที่อุโบสถหลังใหม่นะหลังใหญ่ๆเนื้อที่400ตารางวา ก็จะจัดอาหารเลี้ยงโยมก่อนนะเพื่อจะได้เดินทางนั้นไม่หิว ก็ที่อุโบสถหลังใหม่ ประมาณ6 โมงเช้า แล้วก็6 โมงครึ่ง รถบัสก็จะออกเดินทางจากวัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร มุ่งหน้า ไปสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมี กันณที่ อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงที่ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะ ก็เชื้อเชิญเจริญพรมาแต่เช้าหรือโยมจะขับรถไปเองก็ได้นะถ้าหากว่าสะดวกจะไปเองไปอาจจะไปแวะเที่ยว ชมเขื่อนป่าสักไปสถานที่ต่างๆก็ขับรถไปเองก็ได้นะ จุดที่จะไปนั้นก็ผ่านเขื่อนป่าสักนะถนนมิตรภาพ ผ่านเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าพระบาทสระบุรีตรงไปนะก็ไป เขื่อนป่าสักหรือว่าผ่านเขาขาดนะผ่านเขาขาดไปเขื่อนป่าสักเลยไปเล็กน้อยก็จะถึงทางเข้า อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงนะ ก็จะมีรูปหลวงตายืนรอรับสายทานศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนอยู่ตรง ปากทางตรงนั้นนะตรงปากทาง ตรงนั้นเขาจะมีป้ายบอกว่าเข้าสาโบสถ์นะก็จะมีหลวงตายืนรอรับสายทานศรัทธาต้อนรับญาติโยมท่านสาธุชนอยู่บริเวณตรงนั้นถนนไปสะดวกสบาย โยมไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะ ถนนมิตรภาพก็ไม่ท่วมถนนที่จะเข้าอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงก็น้ำไม่ท่วม ลาดยางเทคอนกรีตตลอดถึง อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียง ฉะนั้นวันนี้ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วนะ เตรียม หุงข้าวอาบน้ำอาบท่า ผัดหน้าหวีหัวแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วก็ไปร่วม สร้างเสริมเพิ่มเติมบารมีสร้างคุณงามความดีคือไปทอดกฐินสามัคคีกันณอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงนะในช่วงเพลวันนี้นะ ก็กฐินนี้ ก็มีคุณโยม ประวิงโกมลวิทย์พร้อมด้วยตระกูลลูกเต้าเหล่าหลานของท่านญาติสนิทมิตรสหายท่านก็จับจองเป็นเจ้าของเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐินสามัคคีณอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงในคราวครั้งนี้แต่ก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีกุศลศรัทธาร่วมกันจัดองค์กฐินไปสมทบเป็นกฐินสามัคคีและกฐินที่ ไปทอดอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงนี้ก็เป็นกฐิน ก็เรียกกฐิน12ราศีประจำปีเกิดนะโยมเกิดปีอะไรเกิดวันอะไรเกิดชวดฉลูขานเถาะหรืออาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสติดตามนั้นนะหรือหากว่าไม่ทราบว่าเกิดวันอะไรก็ ปีอะไรก็ติดมีหลวงพ่อโตมีพระพิฆเนศมีท้าวเวสสุวรรณมีอะไรต่ออะไรมากมายหลายอย่างนะ ก็เชื้อเชิญเจริญพรแล้วก็ไปร่วมกัน แจกข้าวสารอาหารแห้งณที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียง สงเคราะห์ญาติโยมท่านสาธุชนที่ตกระกำลำบากทุกข์ยากเดือดร้อน แล้วก็นักเรียนโรงเรียนบ้านเขาเตียน ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียง ที่วัดหัวกระบือก็จะมอบข้าวสารอาหารแห้ง ให้ที่โรงเรียนบ้านเขาเตียนเป็นประจำทุกๆเดือนนะโยมมีโอกาสก็ไปร่วมกัน ก็ฝากญาติสนิทมิตรสหายออกฝากท่าน ดร.เอกฤษนารายณ์รักษาไม่ทราบรับชมรับฟังอยู่หรือเปล่านะท่านดร.เอกฤษนารายณ์รักษานี่ท่านเป็นผู้ที่ มีทีมงานและก็มีกุศลศรัทธามากมีศรัทธามั่นคงในศาสนาและก็ช่วยเหลือเกื้อกูลสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์มาโดยตลอดนะหลวงตาต้องขอโมทนา ชื่นชมยินดีกับท่าน อาจารย์ดร.เอกฤษนารายณ์รักษางานนี้ก็เชื้อเชิญเจริญพรท่านไปร่วมทอดกฐินสามัคคีกันแล้วก็ไปแจกข้าวสารอาหารแห้งสงเคราะห์ประชาชนคนทั้งหลาย ที่ชาวลพบุรีหรือว่านักเรียนนักศึกษาที่โรงเรียนบ้านเขาเตียน กันใน วันเสาร์นี้ที่จะถึงที่กำลังวันนี้ชมรายการจบแล้วส่วนมากท่านอาจารย์ดร.เอกฤษนารายณ์รักษาท่านก็จะนำรถนำทีมงานท่านไปเองนะไปอะไรสร้างห้องไปปรับปรุงห้องสมุดทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องกีฬานี่ณที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงต้องตาต้องขอโมทนาอีกวาระหนึ่งนะ โยมแล้วก็ ที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียง ที่โคกสำโรงตำบลวังเพลิง ก็หลวงตาได้ซื้อเนื้อที่ขยายอาณาเขตบริเวณด้านทิศตะวันตกไปอีกขยายมาอีกจำนวน34ไร่ กับ27ตารางวา ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรร่วมเป็นเจ้าภาพกันนะซื้อที่ดินไว้เป็นสมบัติของประเทศชาติของศาสนาสนองโครงการในหลวงเป็นบุญกุศลมากมายมหาศาลดินถล่มฟ้าทลาย สถานที่ตรงนั้นไม่สูญสลายไม่หายไปไหนเป็นบุญกุศลเป็นทุนคุณงามความดีเป็นบารมีเป็นต้นทุนของเราตลอดกาลตลอดไปและเป็นอริยทรัพย์นะเป็นทรัพย์ที่เลิศที่ประเสริฐกว่าทรัพย์ใดๆทั้งสิ้นนะ แล้วก็เมื่อทอดกฐินสามัคคีที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงแล้วโยมอาจจะไปเที่ยวชมสถานที่บริเวณจังหวัดลพบุรีก็มีอีกมากมายหลายจุดด้วยกันแล้วก็จะพาโยมขึ้นชม จุดชมวิวสกายวอล์กนะ สวยงามมากไปแล้วเห็นแล้วชื่นตาชื่นใจ พระ สงฆ์ธรรมเนรที่วัดกระบือก็ไปปรับปรุงพื้นที่รอรับสายทานศรัทธา ญาติโยมท่านสาธุชนไว้พร้อมแล้วนะฮะ แล้วต่อจากกฐินที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงวันนี้แล้ว ก็ยังเหลือกฐิน สามัคคีณวัดหัวกระบือแห่งนี้นะ ก็มีคุณโยมฉลองคุณโยมพันทองตระกูลลิ้มเหลืองโรจน์ท่านรับเป็นประธานองค์กฐิน ในปีนี้ก็ต้องขออนุโมทนากับคุณโยมฉลองคุณโยมพันทองตระกูลลิ้มเหลืองโรจน์ งานนี้ท่านไปไม่ได้ที่ลพบุรีแต่ว่าจะมาร่วมแล้วก็ถวายปัจจัยไปทอดกฐินด้วย 20,000 บาทต้องตาต้องขออนุโมทนา ในกุศลศรัทธาของโยมฉลองโยมบันทองนะแล้วก็ที่วัดหัวกระบือนี้ก็จะทอดกันในวัน เพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน12เป็นการ มาร่วมกันลอยกระทงอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีที่งามเอาไว้นะก็จะมีงานประกวด หนูน้อยนพมาศนางนพมาศแล้วก็ ฝึกให้เด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆรู้เขาเรียก ใช้เขาเรียกจะได้มีความ คิดกล้าหาญกล้าแสดงออกนะโยมมีเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องก็เอา มาประกวดหนูน้อยนพมาศกันณวัดกระบือนี้แล้วก็เป็นการอะไร อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีที่งามเอาไว้คือประเพณีลอยกระทงเนี่ย เป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยแล้วแล้วก็ อีกประการหนึ่งก็มาร่วมกัน สร้างบุญกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกันณ ที่วัดหัวกระบือแห่งนี้ก็มีคุณ อิสริยะมิตรไทยแลนด์เบิร์นพร้อมทีมงานของท่านก็จะมาเป็นประธานเป็นคณะกรรมการจัดประกวดหนูน้อยนพมาศประกวดกระทงนะณที่วัดหัวกระบือแห่งนี้ดังนั้นญาติโยมท่านสาธุชนรับชมรับฟังและมีโอกาสเชิญเจริญพรมาร่วม งาน ปิดทองหลวงพ่อโตแล้วก็ลอยกระทงไถ่ชีวิตโคกระบือนะการณวัดหัวกระบือแห่งนี้วันนี้เวลาก็คงพอสมควรแล้วในท้ายที่สุดนี้เกล้าพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพ ก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตธรรมกงหลวงพ่อโตหมอยาพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งประดิษฐานอยู่ณภายในอุโบสถวัดกระบือนี้ด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของพระกริ่งวิบูลย์สุขเทพ ท้าวเวสสุวรรณเทพกุมารไข่เทพทันใจที่วัดกระบือนี้และตลอดทั้งทวยเทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกศาสนาทุกศาสนากล่าวขอกราบรัตนาขออัญเชิญท่านเสด็จลงมา สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและขออัญเชิญได้โปรดเมตตาแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนา องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์ขอให้พระองค์ทรงมี พระบรรณมัยแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีในการทอดกฐินในคราวครั้งนี้ขอทุกท่าน หมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยโชคดีดวงดี ร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐี ตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชม สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆ และงดเว้นการสัมผัส เพื่อความปลอดภัยห่างไกลจากไวรัสโควิด -19 ค่ะ และในวันนี้นะคะ วัดหัวกระบือจัดให้มีงานบุญทอดกฐินสามัคคีที่อุทยานการเรียนรู้ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงเขาวังเย็นตำบลวังเพิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะ เชิญชวนคุณผู้ชมไปร่วมงานบุญโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0875005800 ค่ะ สำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพ บริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-451-1199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-454-0099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร 0875005800
10 นิ้ววันทามาบอกบุญ เอ่ย10 นิ้ววันทามาบอกบุญเรียนเชิญคุณพี่น้องทั้งหลายมาทำบุญกับทางวัดหัวกระบือเราไว้ ร่วมมือร่วมใจ ร่วมกันทำบุญ
พระครูวิบูลย์พัฒนกิจขอบอกญาติมิตรนะว่าไม่มีเงินทุนจึงเรียนสาธุชนร่วมสร้างผลบุญช่วยปัจจัยเกื้อหนุนเงินทุนด้วยกัน
ร่วมสร้างอุโบสถจตุรมุขไม้สัก ให้งามยิ่งนัก ทั้งหมด3 ชั้น อยากให้โครงการสำเร็จดังฝันเพื่อใช้ในการพิธีของสงฆ์
ตอนนี้ได้ลงเสาเข็มเอาไว้ยังขาดปัจจัยสร้างโบสถ์ให้ยืนยงหลวงพ่อขอแจ้ง ความประสงค์เพราะมีเจตจำนงสร้างให้เสร็จเสียท
วัดหัวกระบือนี้เก่าแก่นักหนา
ี
เพราะได้สร้างมา276 ปี ตั้งแต่พ.ศ. 2281นะสี ก็ย่อมจะมีสิ่งชำรุดทรุดโทรม
สร้างเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาหลักฐานมีมา นานาเทธม วันนี้จะสร้างโบสถ์อีกนะโยมจะต้องสะสมมาเงินทองมากมาย
ก็ต้องอาศัยพี่น้องทุกคน เราสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายช่วยสร้างให้เสร็จ สำเร็จดังหมายช่วยเหลือปัจจัย สร้างโบสถ์หลังนี
บุญเหลือล้น
้
กุศลมหาศาลเรามาร่วมกันสร้างทานบารมีปิดทองหลวงพ่อโต นิมิตหมายดีลานบุญวัดมีไทยชีวิตโคกระบือ
สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาภัยร้ายนานา ไม่มาเร้าลือพิธีแก้ปีชงที่ชาวพุทธเชื่อถือ วัดหัวกระบือมีมากมายประการ
ซื้อที่ดินขยายเขตวัดด้วยนะทั้งหล่อพระสร้างพระ ถวายสังฆทานโรงเรียนวัดหัวกระบือ ก็ต้องการเพื่อลูกเพื่อหลานได้เล่าเรียนศึกษา
ทำพิธีบังสกุล นอนในโลงศพ ท่านจะได้พบความสุขในชีวาการงานราบรื่นร่ำรวยเงินตราไรสิ้นโรคาชั่วอายุนา
วัดหัวกระบือบางท่านสงสัย ว่าอยู่ที่ไหนคอยเฝ้าไต่ถามอยู่ซอยเทียนทะเล19แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกทม.
หลวงพ่อวิบูลย์เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้มา36 ปีก็นานแล้วหนอ ท่านเฝ้าพัฒนา ไม่มีย่อท้อก็เสริมเติมต่อ ญาติโยมรู้ด
รางวัลเกียรติยศละมากมายเหลือล้ำคนดีสีสยามรักอินนรีระฆังทองตาช่างทองนาคราชด้วยสีเป็นสิ่งการันตีความดีผ่านมา
ี อีกหลายรางวัลที่ท่านได้รับ ผู้คนต่างนับถือเลื่อมใสศรัทธาพระผู้ใจบุญพระผู้เมตตาพระนักพัฒนาเรื่องชื่อลือไกล
เชิญสาธุชนทุกคนอีกทีมาสร้างบารมีสร้างโบสถ์ไม้สักกันไว้ บ้านอยู่ไกลจะมาเองก็ได้ถ้าบ้านอยู่ไกลก็โอนเข้าบัญช
ธนาคารกรุงเทพสาขาพระราม2เลขบัญชีพี่น้องจำกันไว้ให้ดี
ี
2284516199 เลขนี้ไทยพาณิชย์ก็มีสาขาบางขุนเท
หมายเลข 260202345 6ที่ได้เตรียมพกบอกและกราบเรียนหรือจะโทรโดยตรงเบอร์ไม่เคยเปลี่ยนหรือจะโทรกราบเรียนถามหลวงพ่อวิบูลย์
ียน 024150532 คือเบอร์วัดนะพี่น้องท่านผู้ใจบุญ เบอร์มือถือ 0875005800 หลวงพ่อรอสายทุกวัน
บอกกล่าวย้ำท้ายเชิญพี่น้องทั้งหมดร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือด้วยกันโบสถ์จตุรมุขไม้สักสามชั้นให้สำเร็จดังฝันขออนุโมทนา
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระราม2ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-451-1199 ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี 228-454-0099 หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร 0875005800